เอาค่ะแค่
สุกสุกบ่นี่
สิรุ่นยังนะเฮ็ดยังนะ
เอาลองมึงดูฮะ
ตัวนี้คือแตกโต
ตามพี่น้องมาสุกบ่นี่
เจ้ามัน
โต
ตัวยังไงตีว่าสุกว่าสุกว่าสุก
เพราะว่า
เพิ่นว่า
เพราะว่าคือสิชุกแล้วมันมันยัง
ให้ให้พี่น้องเขารุ่น
ข้างนอกอะ
มันชุกอยู่ทางนอกบ่ทางในยัง
บางบางนี่ก่อนเนาะ
แม่น
บ่
อ๋อเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเนาะว่ามันสิชุกบ่เนาะ
เลืองได้ได้เลืองได้ได้
ชุกแล้วติบ่
โอ้
อ๋อเด้อสีมันแบบสีเนาะ
เด
น้อ้ยไม่ใช่น้อยธรรมดา
ประมาณนี้พี่น้อง
อืมฮึ
บ่สีมะม่วงนี่มันจากสีเป็นแบบนี้เนาะ
น้อยพริกขี้หนูพี่น้องเอ้ย
เรื่อง
แม่น
โห
ยังครึ่งเลยพี่น้องเลยพุ่นน่ะ
น้อยๆก็สุกโอ้คักขนาดเลย
เออ
ชา
น้อย
เบิ่งดูนะ
กินแล้วกัน
ก็น้อยสุกดิผู้
มือเจ้านี่มือเจ้านี่สีงาม
ต้องเป็นพวง
มารุ่นมานี่อ่ะ
ต้องเป็นพวงมามาสุกสุกแน่นอน
โอ้ยห้องลุ่มแล้วนะเออ
ชุกแน่นอนน่ะ
เราสิเราสิพาให้กิน
เนาะ
พาสุกินได้
บ่นี่
พากินเลย
บัดนี้เนาะ
โอ้
นี่โอ้
เออว้า
อ๋อ
แดงอะดิ
โห
เนาะ ผู้
อยู่ในห้องใช่มัน
จังครึ่งแรงจังครึ่ง
หมากเท่าไร
แดง
ทำไมพี่น้อง
เด้นี่
คักแท้นี่
สามหมากสิบบ่
กินน้ำกินน้ำเด้อ
มามามาซิมกันเด้อบัดนี้เนาะอู้ยแรงจังครึ่งพ่อพี่น้องเลย
กินสะดวกเอาแม่แม่ผู้
มา เจอสะดวงลุย
มาเด้อกินน้ำกันเนาะ
อ่ะกินกิน
สะดวงสิลงมือก่อนได้นี่
เอาละ
หาเรื่องยิ้มใหญ่ได้อข่อย สะดวงกับสิพาลงไปเลาะสวนเนาะ สั่งสะดวงกับบ่ได้มาแต่ดุนแล้วเนาะ มาคราวนี้หมักโมหมักแตงเพิ่นก็คือสิสุกเลยเนาะพ่อพี่เนาะ วันนี้สะดวงกับสิพา ลงไปเลาะสวนเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังคัดหมักโมขายพ่อพี่น้องเลยผู้หลายคนใช่เนาะ ป้าเตอ สั่งสะดวงกับบ่ได้มาแต่ดุนพ่อพี่น้องเลย มีแต่หมักโมคุรุคโลอยู่ บรรยากาศยามแรงเนาะ โอ้ทางสาวพวงจะตีบกะ เอาไหม่สาวพวงจะจะเอาหน่วยใด <laughs> ไปเหยียบเครื่องมูแล้วยุบเด้อเนาะ ป้าครูครูให้พี่น้องเลยเบิ่งนี่เราก็คือสิปิดคัดออกไปขายน้ำได้เนาะเพราะว่าเราก็ไปขายหลายเทื่อแล้ววะเนาะเพิ่นคือเพิ่นก็คือสิคัดออกได้เนาะ แต่ยังที่ตัวเพิ่นได้คัดเนาะโอ้ ส่วนหมักสดีเพิ่นกันเนาะ แต่ท่านได้เป็นหมากเนาะหาสิเป็นหลอกให้พี่น้องเลย อืม โอ้พระเจ้าเพิ่นกำลังคัด คัดของหมูขายเพิ่นมาซื้อหมูเนาะมาซื้อหอดสวนเลยนี่ อ่าเตอ ขายกองเม็ดไว้เด้นี่ สบายดีเด้อ โดย
น่าสนใจอยู่หมานี่
หมักหมูยังไงนะหมักหมูบ่นะ
หมูยังอะไรเนาะ
โอ้ข่อยคิดว่าหมักแตงเลยสติเว้ย
แม่น คอยว่าช่องสีแซ่บเขาว่าหน้าตาคือแบบแปลกหมู่แปลกหมู่เนาะ
อืม เพิ่นกำลังปิดหมักหมูคัดขายเพิ่นพี่น้องเลย
งูให้ลูกค้าอยู่
คัดหมูให้ลูกค้าเนาะ อ่าขออนุญาตเลาะสวนกันเด้อ โดยโดย จนมาเมาฮอดสวนเนาะ สบายดีเด้อ โดยพ่อแล้วพ่อเจ้านะ ยังบ่พอ <laughs> อืมมื้อนี้ก็เนาะสะดวงก็บ่ได้มาแต่หลนแล้วล่ะเนาะ ก็ตอนนั้นสั่งสะดวกมากก็ยังหมากน้อยอยู่พ่อพี่น้องเลยมาคราวนี้ก็เพิ่นก็อยากคัดออกไปนำกะลายแล้วเนาะ แม่นใกล้ขอนสิเบิดได้เนาะ อืม โอ้ ปิดกองขยุขยะพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ทางพระเจ้าเราก็ คู่มือว่าเขาเจ้ามาเอาอยู่สวนนี่
โดยผมมือ
อือเลยขายดีเนาะ แบบว่ามามาเอาฮอตที่สิกะมีตืมมีแถมบ่นี่นะ
อ่ามีอยู่ มีมี
คือว่าแล้วเนาะเฮามาเอาฮอตที่ก็ต้องแถมเนาะ
แม่
คำว่าเฮาได้ปิดเมื่อหาเลาะกลางบ้านก็คือว่าได้อยากยากเนาะ
โดย
เพราะว่าค่าน้ำเมือกน้ำมันเฮาเนาะถ้าว่ามาเอาสวนเพิ่นก็สิตื้มพ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
ตอนนี้พระเจ้าเพิ่นกำลังคัด
ได้แถมได้
<laughs> มาซื้อกระแถมเนาะ
โดย
มีตื้มอยู่บ่ง่ายซะ
เติมแถมน้ำ
อื ม
มันจะเบิดแล้วรุ่นใหญ่มันมีแต่รุ่นน้อยๆน้อยรุ่นกลาง
อยากเบิดเลยเนาะโอ้ พันยาวก็มีพ่อแม่พี่น้องเลย
มีหลายแบบหลายไส้
นี่เขาเอิ้นว่าหมักโม่อีหยังนี่ โม่น้ำผึ้งบ่
มันเดืองนอกแต่ว่า ข้างในเป็นสีแดง
อ๋อเดืองเดืองทางกาบนอกเนาะ
โดย
ทางในสีแดง
ข้างในเป็นสีแดง
อืม โดยโดย เพิ่นกำลังปิดคัดพ่อแม่พี่น้องเลย เอาเห็ดเห็ดจะได้จะมาหูประตูมันสุกนะเขาต้องเคาะเบิ่งบ่
โบเบิ้งอันนี้มันมัน
มันเป็นลายบ่
มันเอิ้นว่าอหยังไงมือ
ลายไม่กี่แตนบ่
มือบ่อหยังนี่
เออมือมันยุบ
มือมือมันแห้งมือมันตาย
อืมบ่ง่ายมือมันยุบมันแห้งเนาะ
กับลายมันขึ้นลายมันเข้ม
มันขึ้นมันแทรกขึ้นบ่
แมน
แต่เขากับมันกับบ่สุกเนาะตัวมัน
โดย
มือมันแทงยุบ
เอาต้องสังเกตเบิ่งลายมันนี่แหละกับมือมัน
อ๋อเขาบริจาคอะไรนี่ตัวนี้สุกบ่แท้ตัวนี้
ทุกอยู่
อืม
มันมันลายอันนี้มันขึ้นขึ้นเลย
เออมันลายใหญ่เนาะ
แมน มันทุกแล้ว
เพิ่นว่าหาเบิ่งลายมันเพิ่นพี่น้องเลยกับมือมันที่บอกที่มันยุบกับสิปิดมันสุกเพิ่นว่า
อืม
คันว่ามันท่านได้ขึ้นขึ้นนั่นคือว่ายังบ่สุกเนาะ
สุกกันยังบ่ปานใดนะสุกกับแบบ
แบบ
ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ
แม่นครึ่งๆกลางๆเนาะ
นี่สุกแล้วนี่
อืมขึ้นจักไปพี่น้องเลย คู่มือแล้วเขาเจ้ามาซื้ออยู่สวนเนาะบ่ขาดแล้ว
ถุงมือ ถุงมือวันนี้ก็หลายหลายคนนะ
อันปิดนี่ได้เอารถลงมาเอาว่าดูว่าหาบขึ้น
เอารถลงมาเอารถไถลงมา
เออมาคุ้งได้มีทางอยู่เนาะ หาบขึ้นก็บ่ไหวเด้
ไว้
ยังหดน้ำอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
หดน้ำอยู่บ่หรือว่าป้าน้ำแล้ว
บ้าบ้าบ้าน้ำแล้ว
ป้าน้ำแล้วอ๋อมีแต่เฮาถ้าลงมาตัวใดเฮาสิคัดขายก็เลือกออกเนาะ
โดยแม่นเดี๋ยวเขาจะเอาเลือกหมากอะไรมันเก้ลูกกระดาษทัดออกบัตร
อืมโดยโดยถูกเพื่อนพี่น้องเลยเพิ่นก็หาเลือกหาคัดออกเนาะ เพิ่นก็ปะน้ำแล้วว่ะ มีแต่หมากไอ้ไง ฟู
มาย่างที่ยามมันมันมันอึดแต่เนาะ
ป้าไปไต่ม่วนแท้เนาะ
ม่วนหลาย
มาเอาฮอตที่แบบนี้
เอา
อืม
เอาฮอตตีแล้วนะ
ทำเอาลายเพิ่นก็ส่งเลย
แม่นคือสิส่งเลยเนาะ
จะมาบ่
จะชอบมามาเลยเดียวนี่
มันเหลือที่โตก็ซื้อเฉพาะเมื่อพายเมื่อกินซื้อ
อืม
แม่นแล้วก็แล้วก็มือใหม่เพิ่นเมื่อส่งเนาะ
เพิ่นมาส่งให้
อันนี้หน่วยสิบพันหน่วยสิบเอ็ด
แสนหนึ่ง
สิบเอ็ดหมากแสนหนึ่ง
ข้าวเดี๋ยวเตรียมให้
เออรุ่นรุ่นน้อยมันแล้วเพิ่นแถมให้ดอกว่าเลย
มีตัวแถมอีก
เออ
ใจดีเนาะ
ซื้อค่าสวนก็ต้องมีแถมดิบ่อ่า
คนกันเองเนาะ
อืมเนาะ
คนกันเองวะ
มาคราวนี้ก็อยากวางได้สาวพวงเลยเพราะว่าเฮามารุ่นก่อนน่ะยังหมากน้อยอยู่เนาะ มาคราวนี้เพิ่นก็จนปิดคัดขายเนาะก็คือว่าเฮามื้อนี้กับทีมงานเฮาก็มาอุดหนุนเนาะ มาซอยสาวน้ำพล
อีกจังหามือนี่มาเบิ่งนี่เพราะว่ายันเห็นแต่เบิ่งมันนี่แหละบัด
เฮ้
ว่าจะว่าง่วงควายเต็มปุ้งนี่เลย
รุ่นมันก็เนาะหมังเนาะ
รุ่นเมื่อ
อ่ารุ่นรุ่นเบิ่งเนาะฮะ
รุ่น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 บอกเลย
หาวหรือหมักรุ่นเนาะ
หมากนี่ให้ให้รุ่นเบิ่งหมากนี่เฮาค่ะแค่
ดูดูดู
ชุกชุกบ่นี่
สิรุ่นยังนะเฮ็ดยังนะ
อ่ะลองมึงดูฮะ
ตัวนี้คือแตกโต
อ่าพี่น้องมาชุกบ่นี่
เจ้ามัน
โต
ตัวยังไงตีมาซุกว่าคือมาซุก
เพราะว่า
ไปว่าชุก
เพราะว่าคือสิชุกแล้วมันมันยัง
ซุกแต่ข้างนอกอะ
ให้ให้พี่น้องเขารุ่นเบิ่งหมักนี่ก่อนเนาะ
มันชุกกันทางนอกบ่ทางในยังบ่
แม่น
อ๋อเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะว่ามันสิชุกบ่เนาะ
เรื่องได้ได้เรื่องได้ได้
ชุกแล้วติบ่
โอ้
อ๋อเด้อสีมันแบบสีเนาะ
เด
น้อ้ยไม่ใช่น้อยธรรมดา
ประมาณนี้พี่น้อง
อืม
บ่สีมะม่วงนี่มันจากสีเป็นแบบนี้เนาะ
น้อยพี่ขี้หนูพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
แม่น
ผู้ไม่น้อยก็ซุกโอ้คักขนาดเลย
ยังครึ่งเลยพี่น้องเลยพุ่นน่ะ
เออ
ถ่าย
น้อย
เบิ่งดูนะ
กินแล้วมัน
ก็น้อยชุกดิผู้
มือเจ้านี่มือเจ้านี่สีงาม
ต้องเป็นห่วง
มารุ่นมานี่
ต้องเป็นห่วงว่ามาซุกซุกแน่นอน
โอ้ยห้องลุ่มแล้วนะเออ
ชุกแน่นอนนะ
เราเราสิพาให้กิน
เนาะ
พาสุกิน
บ่นี่
ถ่ายกินเลย
ได้บัดนี้เนาะ
โอ้
นี่โอ้
เออบ้า
อ๋อ
แดงอะดิ
โห
เนาะผู้
นี่ในห้องใช่มัน
จังครึ่งแรงจังครึ่ง
หมากเท่าไร
แดง
ทำไมพี่น้อง
เด้นี่
คักแท้นี่
สามหมากสิบบ่
เบิ่งเอาพี่น้อง
อ๋อ เจอพี่น้องเลย
โอ้
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้
แดงคักเนาะ
งามอันนี้หมักโมแล้วเนาะ
อซื้อโม่เด้อค่าสวนเด้
งามเนาะ
คักอะดีน้อยๆก็
อ
มีหมองผ้าใช่มัน
ซุก
โอ้ยผ้าหญ้าซื้อ
เนาะ
พาไปรถนี่
ผ้าหญ้าเด้อ
ผ้าปงต้องเห็นน่ะนี่เนี่ยนี่
มีทงยางบ่
ใส่ห้องเนาะ
บ่บ่นั่งเยี่ยมมันจะเปลืองทงเจ้านี่เซ็งก็ได้เราแห่เมื่อ
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตรงเดียวทั้งเนาะ
เออถุงเดียวปูอยู่ผู้อยู่วังมัน
อืมบ่เป็นหยัง
ยัดเปลือง
เพียงผู้
นี่
ถุงใช่
อืมมาพี่มาพี่
นี่นี่
เกรงใจทะลวงว่ะ
ชิมได้กินได้
อ้าวมา
กินได้
ทุกหมัก
ฮอดสวนเพิ่นก็ใจดีเนาะพาให้พาให้กิน
กินได้กินได้ค่าสวน
แม่นพาให้ซีมอีกเนาะ
เลยผู้ ว้า
นี่
พี่น้องเอ้ย
วปั่นได้เนาะ
พี่น้อง
คักอะดี
เอาไปปั่นได้เนาะ
พานี่พ่อแม่พี่น้องผู้
เอ้ย
เจ้าของสวนเพิ่นได้
พักเลยเลย
ปั่นแตงโมภาษาพวง
พี่น้องเว้ย ใจดีใช่
เพิ่นก็มีช่องยูทูบ
ใจดี
แล้ววะนี่บ่
ฝากฝากช่องน้ำมีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้
โดยโดย
ช่อง
เบิ่งแล้วกัน
ช่องยังช่อง ยูทูบ เจ้าน่ะ
คุณนาพามวล
อ๋อบ่าวบ่าวคุณหน้าผ้ามวล
อ่า
โดย
โดย
ฝากช่องเพิ่นเลยเนาะ
โดยเนาะเนี่ยกับผากขอติดตามเพิ่นนี่เด้อเนาะส่องเพิ่นกับบ่าวคุณหน้าผ้ามวลบ่
น่า แต่ไม่ได้ลงคลิปหล่นแล้ว
โดย
ยังบ่ค่อยมีเวลาน่ะ
เพิ่นเป็นพ่อค้าขายมะม่วงเนาะ
ขายบักมูอยู่บ่ ยังบ่มีเวลาตอนนี้กำลัง
โดย
มาอุดหนุนซอยเพิ่นเลยเด้อ
หาขายหมักมู
เอฟ ซีเพิ่นก็
เนี่ย
ว้า
คอมเมนต์มาเรื่อยอยู่ให้คลิปลงแต่ว่ายังบ่ค่อยมีเวลา
ว
อืมกำลังขายหมักมูเนาะ
อืมหากินนะพี่น้อง
ถึงเนาะ
มามามาซิมกันเด้อบัดนี้เนาะอู้ย
เด้อ
กินสะดวกเอาแม่
เด่นจังคืงพ่อแม่พี่น้องเลย
ว้าเตอ
แม่ผู้
มาเด้อกินน้ำกันเนาะ
สะดวงด้วย
หากินกิน
สะดวงสิลงมือก่อนได้นี่
กินกินพี่น้องเอ้ย
เอาละ
หาเรื่องยิ้มใหญ่ได้อข่อย
ลม
ไป
ข่อยมาเอาแล้วตัวนึง
โอ้ยเนาะ
มากินแล้วบ้านนี้กินเด้อ
ข่อยเบิ้ลหมากหนึงนะผู้เดียวข่อยหา
มามามาสาวพวงเห็น
อ้าซี
ลองกันบ่
ยัง
เบิ่งก่อนเนาะ หาเรื่องตะงี้มันใหญ่ได้อข่อย
ได้จริงนะ
สะพวงกินเจ้า
เออบ่คักเลย
ยิ้มใหญ่ได้เจ้ากันเนาะ
อืมใช่ไปไม่เอาเลยพ่อ
เสียเสียนั่นนึงเสียจากฮ้อนเด้อ
เป็นจะได้สะพวง
แม่นเพราะว่าผ่ากระปิดเนาะปิดค้าสวน
เออของเฮาปิดค่าสวนเนี่ยมันตากแดด
นี่เนาะพ่อพี่น้อง
หวานหวานเนี่ย
เบิดมือ
หวานแซ่บ
สะดวกไข่ซีเบิ่งก่อนเนาะ
ชิมเลยสะดวง
อืม
แต่บ่สะดวก
ให้แซ่บแต่ก็อยากออกห่อนเลยมัน
ตาก
มัน
ตากแดด
แดดเนาะ
จากแรดเนาะ
มันมืดแล้ว
ตากแดด
เออเฮาชื่อเมื่อนั้นนะข่อยจังว่าว่าเมื่อ
แม่น
แต่มันตากแดดเนาะมันก็ได้สีห่อแล้วจ้ะ
เอาความเมียน
เขาต้องกินนั่นใช้ผ้าใช้เย็นเนาะจะ
ไหน
มาเด้อมา
มีแห้ง
อันนั้นคือบ่กินนะ
เด้อมากินเด้อเนี่ย
มามามาเอากันเนี่ย
พอพาให้เรียบร้อยจ้ะ
ว้าย
เข้ามาเด้อ
เจ้าของยูทูบเพิ่นบัตรอันว่าอือน้ำลายจะได้นี่
อ่า
<laughs> มาแม่ตู้มาเอาไหม
กินแม่กินเด้อเด้อ
เอ็ดดี้บ่กินบ่
หวานเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นกับผ้าให้ซีมพ่อพี่น้องเห็นไหมฮอดสวนเพิ่นก็ใจดีพ่อพี่น้อง
โอ้ยใจดีแต่น้องมาฮอดสวนแต่ว่าเอา
กินยายกิน
โอ้ยข่อยไปเด้อหน่วยหนึ่งเลยเด้อข่อยผู้เดียวข่อยนะ
อ๋อมื้อนี้บ่
นี่นั่งกินอยู่หันกินนี่
อืม หวานเยอะเนาะ เลือกหมักไงเด้อสะพวง
เพื่องเลือกใส่เลือกให้ข่อยนะเด้อ ผู้สะเพื่องไปห้อนแดดพี่น้องเอ้ย
จะจะเอาจังน้อยน่ะสะพวง
ต้องเลือกเองนะ เลือกเองนะบ่ทุกข์ก็แล้วแต่เจ้าได้สะเพื่องเอ้ย
<laughs> อย่าไปโทษมันพ่อค้าได้ดิบ่
อย่าไปโทษเจ้าของเขาเด้อ
มาเบิ่งให้
แม่นต้องให้แม่ค้าเพิ่นมาเบิ่งให้เด้อสะเพื่องเอ้ย
อ๋อ ฮะ มาอุดหนุนหมักโมซอยสาวน้ำฝนเนาะมื้อนี้
นั่นแหละลงมาคือที่แม่ใช้ที่พัดแหละ
ก้าพี่ทางพิษกับปิดกองทะโก้อยู่เนาะสะพวงทางพี่ได้ลายพี่น่ะพี่ อ่าคุณพี่น้องเอ้ย เอาหมากตัวใดเด้นี่เนาะเอาหมากอะไรกับสิลายข่อย อยากได้เบิดคูหมาก
อะไรกระจายกัน
มาเลือกสะพวงเจ้านะ ฮะ
ทุกบ่จะบ่
พอเราอันพระเจ้าเราว่ากินนี่หาหมากตัวใดมันเป็นแทรกไงวะ นี่มันเป็นแทรกเป็นลายขึ้นนี่แบบนี้นี่ซีเมนต์มันสุกแล้ววะ เอาไหมสะพวงสิพันพอซื้อได้นี่
มาสิพันบ่ เนาะ
แม่นนะของสิพันน่ะ
สิพันเอาเลยหิวว่าด้วยจัน
สิพันบ่พี่น้อง
เอาละบอกแต่เช้านี่ได้
น่าจะแม่นน่า
โอ้โหเมื่อกันเด้อ
<laughs> เลยสะพวงนี่นี่นี่รอดหัว
น่าจะแม่น
โอ้โหเมื่อกันเด้อ
นี่
มากันเด้อพี่น้องบ่
จะพวงเห็นยังอะนะ
ฮุบเมื่อ
หมากใหญ่เติบมาพี่น้องเอ้ย
จะพวงอะ
หมากสิบพันเด้อเป็นเงินก็เป็นเงินบาทเท่าไหร่สาวติ
เป็นเงินบาทก็
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทบ่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยกินจนเลือดไปจะพวงเอ้ยปะนั่นจะพวงยังต่อพอขายอยู่
แมน <laughs> สะพวงนี่โตเป็นเนาะเว้ยสะพวงนี่เนาะ
ต่อเป็นเด้อสะพวงนี่
หมักสิบบ่นี่นะ
มักทั่วเมื่อวานนี่ก็ซื้อกะมาหาพันอยากต่อสี่พันจะพวง
สะพวงน่ะสะพวง
พันหนึ่งกะเอาแล้วจะพวงนั่นนี่
น่ะหัวทางออกสะพวง
ด้วยดิ
เลยเลยเลย
ไปที่แรกกันนะดิ
ชาวก็บอกหยอกพ่อหัวกันเนาะสติ
โดยว่าหยอกเพื่อน
พอมวน
ทุกอยู่ว่านี่เนาะพ่อข้าเอ้
พี่น้องเอ้ย
ไปคอแล้วมันซ้ำของเราได้
ยทุกอยู่ว่า
เมียนบ่เอาอะไรซ้ำของพระเจ้าเลย
อ้าวได้ยินเพิ่นว่าว่าต้องเคาะเนาะซื้อบักโม
คอบ่
เอาข้อข้อข้อซะ
คอรู้สะพวง
ก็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 
ข้อไปข้อมาแล้วมันแตกละกาสิเฮาก็กินเนาะเพิ่นชื่อ
มันแตกรถมือ
แม่นหลุดมือว่า
โทรศัพท์เขากระตุก
เอา
อืมพ่อพี่น้องเอ้ย
เด็ดแห้งเนาะ
โอ้
เรื่องไม่ถึงเจ้าวาวว่านี่เขาจะเอามานี่นะเขามา
ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย เอาให้เจ้าเลือกก่อน
เลือกเอาก้อนเจ้านะให้เจ้าเอาก้อนข่อยมาหาเลาะก้อนนี่ อืมนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ดอกมุงเป็นลาย ลายสีลายนั่นเนาะพ่อพี่น้องก็ อ่า กะยังหลายอยู่เนาะ เพิ่นกะว่าปิดออกไปขายคัดหลายเทื่อแล้วเนาะกะผม ยังครุคโรอยู่เนาะที่เฮาเดียวเห็นนี่เนาะ เอ่อกูมือซื้อแล้วบ่ะเอ่อคนมาซื้อเอาอยู่สวนนะเนาะ บ่อยากไปหาเลาะ เนี่ยไปหาเลาะเนาะลูกค้าก็มาเอาอยู่ที่สวนเลยเพิ่นก็มาเอาให้พี่น้องเลย
เบิ่งหมูแห้งบ่เป็นอยู่แบบที่นี่สติ
แบบได้สติ
คนว่ายังบ่สุกเลย
เอาเพิ่นว่ามันเป็นลายแบบซี่สุกได้
ยายอันนี้บ่สุกนี่สติว่ะ
นี่หมากนี่ชุกกับว่าหมากนี่
หมากได้สาวพวง
มานี่น่าจะสุกอยู่
เพิ่มหมากเพิ่มต้นนั้น
เบิ่ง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 ข่อยสิเคาะเบิ่งเด้อสุกเด้อพ่อ
คอแห้งนะมันแตกของเขาเจ้า
โอ้สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสาวพวงไง หลวงพ่อเจ้าเราก็ยังคัดอยู่เนาะ
ยังก็สุกอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็ยังคัดไปพูดหรือว่าเฮาไปเลือกเอาอยู่กองนั่นก็ได้
อ่ะเพิ่นคัดเพิ่นมาซื้อได้นั่นน่ะ
เนาะ
เพิ่นมาเมาเอานั่นได้น่ะ
เพิ่นเมาแล้วเนาะ
เพราะว่าเฮาสิเอาเฮาต้องได้ปิ้นให้ไหมสติไป เพราะว่า
นี่ลูกลายแม่นบ่ได้นี่
เพราะว่าเพิ่นคัดแล้วเพิ่นคัดเขาเจ้ามาซื้อนี่
ก็คือว่าเลยเนาะ
เดือนไม่เห็นเจ้าจะเอาหมากไหน
จะเลือกหมากไหนก็เสียหลาย
ซุกคุหมากอยู่หมูเพิ่นนี่เนาะเพราะว่า
ฮะ
เบิ่งหมูเพิ่นนี่ก็สิซุกเบิดคุหมากอยู่เบิ่ง
ซุกอยู่เพิ่นพากินนี่ก็แซ่บไปหวานอยู่
แม่เพิ่นพาหมากน้อยๆก็ยัง
เวลาแบบว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาเฮาก็ต้องกินของหวานเนาะ
แม่น พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเป็นกระท่อมเนาะที่เพิ่นเผางัวพี่น้องเอ้ย
ข้าวงัวกระท่อมบ่เนี่ย
ยังหน่อยค่อยหักบ่
แม่ยังงัว
อ่าเถียง
ยังงัวเข่าเด้
เถียงเถียงน้อยคอยอ้าย
แม่นเพิ่นก็
ว่า
<laughs> สะพอน
หากินหมักโม่แล้วแล้วก็มาเลาะสวนหมักโม่ต่อ
แม่น
อืม
มาเลาะเบิ่งมาหาเลือกเบิ่งเนาะหมากที่อยากได้คัดเอาเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าให้เลือกให้เลือกให้เลือกเบิ่ง
หาเลือกหมากใหญ่เด้อ
หมากสิบพันพ่อพี่น้องเลยนี่นะ
หมากตัวที่อยากได้เพิ่นว่าแล้วก็
หมักโม่หมากมากใหญ่เนาะลูก
กินเลือกไปเนาะทุกคน
หมากสิบพันนี่
เอาไหมสะพวง
อ่าเท่าพี่น้องเลย
มันเป็นเงินไทยก็ยี่สิบบาทเนาะ
แม่น เป็นเงินไทยก็ยี่สิบบาทพี่น้องเลย
บ่แพงพี่น้องเลย
เพื่อสิปลูกได้ชั้นนี้กับป้าเท่าเนาะ
ปานนั้นจะพ่วงยังต่อนะจะพ่วง
โอ้
เพาะมันก่อนเด้อพ่อพี่น้องเลย
อย่าต่อแล้วหลายเตียว พุ่นชาวอันพ่วงไอ้พุ่นพุ่น
ใหญ่หนึ่งพ่อพี่น้องเลย
มีลายหมากอยู่พูดไปหาเลาะเบิ่งลายหมากปะ หาเลาะเบิ่งลายหน่วยจะเอาหน่วยอะไรเนาะ
นี่ก็แม่นกระท่อม
เราว่าเราป้าน้ำไม่ได้อันสติไว้
เพราะว่าทุกเลยได้เพิ่น
แม่นมันสุกเดี๋ยวเขาต้องป้าน้ำ
เพิ่นเพิ่นป้าอยู่แล้ว
คันว่าเขายังเป็นน้ำใช้มันสิบวมบ่
แม่นที่บวมเลยมันสิแตก
ป้า สะพวง มาทั้งพี่มีแต่หมากไอ้ไง จะเลือกหมากไหนก็เสียดายหมากนั่น
เรียกที่อะไรน้อยบ่
จะเลือกคนไหน ใจฉันก็เจ็บ ป้าพี่พี่สติพี่พี่พี่นี่
อ้าวนี่ก็ได้ของม่วงแท้
นี่มันสีแซ่บให้พันทั้งนี้
โอ้พี่น้องเว้ย
คือนะอ้าข่อยจองได้สาวพวงข่อยเห็นแล้วนี่
บ่เห็นแล้วบ่เห็นแล้วดิ
นี่นี่นี่ ข่อยพ่อได้หมากนี่บักไงพ่อพี่น้องเลยนี่เราไปเลาะมานี่เนาะ
ว้าได้หมากแซ่บได้สะดวกด้วย
สาวพวง มาพี่เจ้าละมึงเนี่ยเพิ่งจะหมากไง
เอาแม่จะลองซุกกันนี่นะ
ข่อย ข่อยจองได้นะสติไว้นะ
จองแล้วเจ้าเอาข่อยไปหามันเด้อ
ไปหาแม่เจ้านะข่อย ข่อยพ่อได้ข่อยนะ อ๋อหมากนี่มันเป็นยังคือวีนี่
แต่แล้วมัน
มันแตกเนาะ
ห่อนนะ
อากาศมันร้อนเนาะ
เออเธอ
ผู้พ่อแม่พี่น้องเลย
ห่อนนะ
อากาศร้อนหมักมุ่งก็จนวีเนาะ เนาะหลังจากเขา เลาะทั่วเนาะเขาก็ได้อุดหนุนเนาะ
เราจะไปจนบ่ได้เช่
วันนี้เขากำลังสิเมื่อบัดนี้ผู้
คือว่าเขาซื้อเอา
ของสะดวกพี่น้องเลย
สองหมากเนาะมันก็แค่ไปหมากนึงพี่น้องเอ้ย
แม่น
ป้าสติ
สองหมากอ่าสามหมากที่พันพี่น้องเนาะถ้าเป็นเงินบาทก็
ได้สามหมากบ่จักอะ
แม่นี่เพิ่นแถมให้หมากนึงเนาะ
ประมาณยี่สิบ
บ่
พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นใจดีนะพี่น้องเอ้ย
คุยกันนี่นะเนาะ
แม่
สามหมากจ้ะป่ะ
เพิ่นมาอุดหนุนเพิ่นได้แล้วชวนเพิ่น
อ้าผู้ทางมูแตงทางพุ่นก็สิเป็นหมักทั่วดินพ่อพี่น้องเลย
อ๋อ
รุงกุ้งพวกพี่น้องเลยผู้สาวเนาะ
หูสะพวง โอ้ยเนาะสิแซ่เมื่อสามหมากนี่กะ วันนี้ก็พากันเมื่อบัดเนาะวันนี้ก็พากันมาอุดหนุนเอ่อซอยสาวน้ำผลเนาะมื้อนี้เพิ่นก็บ่อยู่เฮือนอยู่หน้าเนาะพ่อพี่น้อง มากะบ่พ่อเพิ่นเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้สะดวงก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้แหละเนาะถ้าสะดวกว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ โดยนี่แหละก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงเด้อเนาะและก็บ่ขามโฆษณาสะดวกเนาะสะดวกก็ยังบ่มีในไลค์เข้าสู่ครอบครัวเนาะ สำหรับคลิปนี้สะดวกก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้แหละเนาะ โดยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี โอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องดูว่า เอฟ ซี เบิร์ดสมองสุบอนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวดวงวันนาอีกแล้วเนาะโดยมาพบมาพอสาวดวงมื้อนี้กับเพื่อนเนาะสาวดวงก็ได้มาหน้าสาวน้ำพลเนาะก็คือว่าสาวดวงมามื้อนี้ก็ มาซื้อหมักหมูเนาะหรือว่ามาอุดหนุนซอย สาวน้ำผลเนาะหรือว่าน้องน้ำผลเนาะโดยตอนนี้ทางสะดวงก็ฮอดหน้าเพิ่นไปทีบร้อยแล้วเนาะผู้ทางสวนของหมูเพิ่นก็อยลุ่มผู้เนาะผู้ เขาเจ้าก็มาซื้อหมูทางอ่า เพิ่นกำลังปิดขายเนาะพ่อพี่น้องผู้ อ่ามาทางพี่กับพ่อพี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นหมักอื้อเนาะผู้ อ่าหมักอื้องามแท้หลายหมากพ่อพี่น้องเอ้ยจะหมากใหญ่เนาะ ทางนาน้องน้ำผลก็เนาะมีหลายอย่างในแนวปลูกกันเนาะผสมผสานกัน กระทั่งเพิ่นก็อยากรู้นะเนาะทั้งครอบครัวเพิ่นก็ เดี๋ยวไปมีแต่เครื่องปลูกเครื่องพัง วันนี้ฉรวงก็มากับทีมงานเนาะคือว่ามากับเขา สาวตีบสาวพวงเนาะโอ้ยทางเพิ่นก็นั่งอยู่ สบายดีสาวตีบสาวพวง
สบายดีโดยสบายด
ป้าจะมาเห็นยังนั่งอยู่เจนี่จะเห็นยัง
ี เอาก็ฮ้อนแดดเนาะ
ฮ้อนแดดเนาะ
มันแดดบ่
นี่
แม่น
กลับมานี่จบ
จอบมา
จะมาโม่
อื้อแล้ว
อื้อบ่
เพิ่น
เพิ่นนับอยู่ได้ฮะ
บ่
ขออื้อ
<laughs> ไปบัดนี้เฮาก็สิลงสวนสาวน้ำผลเนาะบัดนี้เนาะ
โดยแม่น
ไปไปพากันลงแม่นแดดซ้ำ
แดดซ้ำเนาะ บรรยากาศกันพี่น้องเอ้ย
ทางเพิ่นก็นั่งอยู่ห่มทางสาวพวงสาวตีบกะ
บ่ไหวพี่น้องเอ้ยสู้บ่ไหวแล้วแดด
<laughs>